นี่คือบ้านของคุณตรงนี้นะครับขออนุญาตถอยมานิดนึง นะครับเอาความรู้ตรงนี้ไปนะครับให้เข้าใจตรงนี้แล้วคุณจะไปทำ dropship กับออนไลน์ค่ายไหนก็ไปทำโลดแต่จุดสำคัญคือคุณจะต้องทำ dropship เป็นแบบนี้คุณจะได้ปลอดภัยจากโควิด ดูนะครับรอบที่1นี่คือบ้านของคุณ และนี่คือ ตัวแทนนี่คือ แอปหรือเว็บไซต์หรือว่าบริษัทที่เขารับทำ dropship ผมเขียนแบบนี้แล้วกันนะ DROP นะครับ dropship อ่ะ นี่คือบ้านของคุณ home บ้านของคุณ นี่คือบ้านของคุณ และนั่นคือ โกดัง โกดังโกดังสินค้า โกดังสินค้าเดี๋ยวเวลาคุณไปเจอใน Google คุณจะต้องเจอคำว่า dropship มันคือมีคำว่าโกดังสินค้าผู้ให้บริการสินค้าจะมีคำว่าสินค้าอยู่ในนั้นมันจะมีคำว่าสินค้าอยู่ในนั้นให้คุณดูตรงนี้สินค้าอยู่เสมอในคำว่า dropship แล้วตัวแปรอีกตัวหนึ่งคือใครรู้ไหมครับคือบ้านลูกค้า ลูกค้า customer CUSTOMER ผมจบ อังกฤษ ที่ ชั้นล่างที่สุดเลยของอาคารนั้น นะครับอาจจะเขียนไม่ถูกต้องต้องขออภัยด้วย ทั้งหมดในนี้นะครับทั้งหมดในรูปแบบกระบวนการทำแบบนี้ผมจะให้ดูนะครับทั้งหมดในการทำย่อมาอย่างนี้นิดนึงนะครับเพื่อจะได้เห็นชัดๆเนี่ยเพื่อมันหลุดจอนะครับทั้งหมดรูปแบบกระบวนการการทำ dropship แบบนี้ตัดจอมาอย่างนี้นะครับเพื่อจะได้เห็นง่ายๆนะครับ ดูนะครับครับ ขอโทษทีครับมือไปโดนนะมือลั่นมือลั่น กระบวนการทั้งหมดอันนี้นะครับสำหรับคนที่จิตหลอนใน3ข้อเมื่อกี้จำได้ไหมข้อ1คือต้องใส่ผ้าปิดปากปิดจมูกกลัวน้ำลายใส่ข้อ2คืออย่าให้โดนมือไปโดนตัวใครข้อ3คือฉันจะเก็บตัวอยู่บ้าน งาน dropship ที่เถ้าแก่ทำกันอยู่รอดมา3รอบนี้คือเถ้าแก่มีโทรศัพท์มือถืออยู่เครื่องเดียว ดูให้ดีนะครับมันตอบโจทย์เพื่อนๆไหม mobile อยู่นี่ครับและลูกค้าก็มีโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งอยู่บ้านเขา และ โกดังสินค้า dropship ก็คือแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่ชื่อว่า YOUPIK YOUPIK แอปพลิเคชันตัวนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์ เก็บข้อมูลรูปภาพ ระบบ สินค้า คำว่าระบบกับรูปภาพพอ ดูนะครับทำไมเราถึงปลอดภัยจากโควิดได้ในรอบ1รอบ2แล้วเราไม่รู้สึกสะทกสะท้านกับการเปลี่ยนแปลงที่โดนบิ้วโดนอะไรทั้งหมดที่เกิดขึ้น ผมถามคำหนึ่งครับในขณะที่คุณเก็บตัวอยู่บ้าน customer ลูกค้าเราเนี่ย คุณว่าพวกเขาหยุดกินหยุดใช้ได้ไหมครับผู้คนทั้งหมดในโลกใบนี้นะครับถ้าคุณเป็นพ่อค้าที่เก่งนะครับหรือคุณเป็นคนที่เข้าใจการทำธุรกิจคุณจะเข้าใจแก่นนี้ครับผู้คนไม่หยุด ซื้อ กิน ใช้ครับ จำคำนี้ไว้นะครับใครจะไม่ศรัทธาคำนี้ก็ไม่ว่าอะไรครับถ้าใครไม่ตกผลึกคำนี้ได้นะครับคุณไม่เชื่อคุณไม่โฟกัสคุณไม่เชื่อมั่นมันนะครับไม่ศรัทธามันว่าคนเนี่ยไม่มีวันหยุดกินหยุดใช้ไม่ว่าคุณจะไปทำธุรกิจอะไรคุณก็จะล้มเหลวทั้งหมดเพราะมนุษย์มันเกิดมามีแค่นี้แหละครับกินกับใช้ อุปโภคกับบริโภค ปัจจัยสี่ ดังนั้นถ้าวันนี้คุณทำในสิ่งที่มันเป็นปัจจัยสี่พื้นฐานแล้วคุณยังทำธุรกิจแบบนี้ไม่รอดคุณอย่าไปทำธุรกิจอะไรอีกเลยครับนี่คือแก่นพื้นฐานเลย แต่คนน่ะ ไม่ศรัทธาในสองคำนี้ จุดสุดท้ายของมนุษย์ก็คือคุณไม่มีวันหยุดซื้อกินหยุดซื้อใช้ นี่คือแก่นดังนั้นหลายคนที่ทำอะไรแล้วเลิกล้มแผะไม่เอาจริงเพราะไม่ได้เงินเพราะคุณไม่เข้าใจแก่นนี้ ศรัทธาเหมือนพี่ตูนที่เขาวิ่งจากภาคใต้ไปภาคเหนือถ้าเขาไม่มั่นใจว่าเขาจะไปถึง เขาแต่งงานกันที่กรุงเทพไปเรียบร้อยแล้วเขาไม่ถ่อกันไปถึงเชียงใหม่หรอกครับจริงไหมครับ เขาจะต้องหยิบหินไล่ปลาหมาระหว่างทางที่ไล่กัดขาเขาจริงไหมครับแต่เขาไม่เสียเวลากับเรื่องพวกนี้เลย เขาไม่เสียเวลากับหมาที่ไล่กัดขาเขาเลยเขารู้ว่า มั่นใจเลยว่าคนเนี่ยไม่หยุดกินและหยุดใช้ ยังไงคนก็ต้องกินก็ต้องใช้ยังไงฉันต้องไปถึงภาคเหนือให้ได้สักวันหนึ่ง พอคุณเข้าใจแก่นนี้ปุ๊บคุณก็จะเข้าใจว่าโควิดสักวันเดี๋ยวแม่งก็ต้องผ่านไปจนได้ แต่เราไม่รู้ไงว่าแม่งจะผ่านเราไปวันไหน เพื่อนๆพอนึกภาพออกไหมเพราะนั้นสิ่งที่เป็นกับดักของคนที่ครอบครัวบางคนเนี่ยล่มสลายกันไปทางด้านการเงินหรือวิปริตเลิกกันก็มีแยกทางกันก็มีเงินทองไม่พอใช้ด่าทะเลาะตบตีกันเนี่ย เพราะเขาไม่รู้ไงว่าเป้าหมายเขาจะหมดวันไหนโควิดแต่เขากลัวอยู่บ้าน3ข้อคือ1ฉันจะต้องใส่แมสปิดปากปิดจมูกให้มากที่สุด2ฉันจะไม่จับเงินฉันจะไม่สัมผัสอะไรกับใครเลยเพราะฉันกลัวข่าวแม่งบิ้วแล้วว่าถ้าเราไปจับของไปโดนนู่นโดนนี่โดนนั่นฉันจะติดโควิดถึงแม้เขาบอกว่าให้คุณป้องกันโดยฉีดแอลกอฮอล์คุณก็ไม่เชื่อเพราะคุณหลอนขี้หดตดหายหมดแล้ว3ครับ คุณไม่กล้าไปไหนแล้วฉันจะเก็บตัวอยู่บ้านฉันจะเก็บตัวอยู่บ้านฉัน home บ้านของฉัน แล้วฉันจะทำยังไงวะในเมื่อฉันก็ต้องกินต้องใช้แล้วเงินฉันหมดไปวันๆแน่นอนคุณเป็นโรคคุณเป็นลูกคนรวยพ่อแม่สต็อกเงินไว้ให้คุณอยู่แล้วยังไงมันผ่านพ้นคุณกินไม่หมดหรอกในปีนี้ยันถึงปีหน้าคุณพูดภาษาบ้านๆผมแล้วกันนะคุณแดกไม่หมดน่ะโดนใจไหมบางทีผมอยากจะพูดอะไรให้มันชัดๆให้มันเข้าไปถึงใจจี๊ดของคุณน่ะนึกออกไหมคุณจะได้รู้สึกกระตือรือร้นว่าครอบครัวคุณเนี่ยรอให้คุณช่วยหาเงินรายได้มาเลี้ยงครอบครัวคุณอยู่ถ้าคุณไม่เป็นผู้นำครอบครัวคุณไม่รู้แก่นนี้หรอกครับเพราะพ่อแม่คุณรวยสร้างเงินทิ้งไว้ให้คุณคุณอาจจะด่าผมก็ได้ออกมาไล่บ้าอะไรทำบ้าบ้าบอแต่ผมพูดสิ่งนี้คนที่เขาไม่มีจะแดกเขาก็ไม่มีจะแดกจริงๆผมขอโทษด้วยที่พูดจาไม่เพราะแต่ทำไมผมต้องมายืน ให้แบ่งปันความรู้ในการทำออนไลน์แบบนี้กับผู้คนเพราะสิ่งนี้มันทำให้ทีมบ้านคลองถมรอดแล้วใครรอดแล้วจากโควิดรอบ1รอบ2ลองพิมพ์มาดูครับว่าวันนี้คุณได้รายได้จากการทำแอปตัวนี้ไปได้เงินกันไปเท่าไหร่แล้วจากการเป็นแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์ลองพิมพ์มาดูครับ ผมอาจจะพูดจาไม่ไพเราะในค่ำคืนนี้แต่บางอย่างวันนี้มันเป็นคอนเทนต์ที่จี๊ดผมอยากให้มันเข้าไปในจิตใจคนเพราะรอบ3ผมบอกเลยนะครับรอบ3ผมบอกด้วยความจริงใจเลยนะครับแม่งไม่ใช่ธรรมดาเหมือนรอบ1รอบ2ครับรอบ3นี้ของจริงครับผมบอกเลยรอบนี้แม่งของจริงใครไม่เชื่อคนนี้ที่บอกไว้นะผมบอกเลยนี่เรารักในหลวงนี่ใครไม่เชื่อศาสตร์พระราชานะเรียบร้อยผมบอกได้เลยใครกู้หนี้ยืมสินมาเรียบร้อยคุณเห็นอะไรไหมตอนนี้หลายๆกิจการจากเคยขาย หม้อไฟซูชิ หม้อร้อนกระทะร้อนตอนนี้มาขายทุเรียนแล้วเพราะทุกคนเขาปรับตัวหมดเขาไม่หดหัวอยู่ในบ้านกลัวตายเพราะยังไงเขาก็ตายถ้าเขาไม่มีเงินกินใช้ครอบครัวก็เดือดร้อนครอบครัวก็ล่มสลายอยู่ดีเขาออกมากันหมด ออกมาหาลู่ทางแล้วเถ้าแก่คลองถมแม่งรู้ลู่ทางแบบนี้แล้วทำไมมึงไม่มาแบ่งปันบอกผู้คนเขาวะทำไมมึงไม่ไปแชร์บอกให้ผู้คนเขารู้ว่าเฮ้ยมันมีอาชีพแบบนี้ด้วยนะเรียกว่าอาชีพ dropship อยู่บ้านเอ้ากูอยู่บ้านเนี่ยดูนะครับวิธีการทำของมันคือ คุณอยู่บ้านแต่คุณผมเอานี่แอปให้ดูก่อนเดี๋ยวคุณจะงงในแอปมันนะครับในแอปมันมีสินค้าอยู่เดี๋ยวคุณจะงงนึกภาพไม่ออกผมจะให้ดู ให้ดูหน้าตาแอปนิดนึงก่อนนะครับ หน้าตาของแอป YOUPIK ที่ผมทำกันอยู่มันเป็นแบบนี้นะครับ ดูหน้าตานิดนึงก่อนนะเดี๋ยวคุณจะได้ไม่งงเนี่ยเห็นไหมผมนั่งคุยกับคุณอยู่รายได้เข้ามาเนี่ยเด้งดึงดึงดึงอยู่เนี่ยเพราะคนไม่หยุดกินหยุดใช้คุณดูนะครับว่าผมพูดถูกต้องหรือไม่ถูกต้องว่าคนเนี่ยไม่หยุดซื้อกินซื้อใช้คุณอาจจะบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีคนไม่มาเดินตลาดนัดคนไม่ซื้อของหรอกแต่คุณลองเปิดใจเปิดตากว้างๆดูผมนะครับผมจะกดให้ดู ดูนะครับ ดูข้อความที่มันเข้ามานะครับที่มันเด้งๆเมื่อกี้เนี่ย คุณดูนะครับคุณเห็นอะไรไหม เห็นสินค้าเห็นไหม เย่คุณได้รับเงินเพิ่มคุณได้รับรายได้จากสมาชิกในกลุ่มของคุณสมาชิกคือเขาไปซื้อกินซื้อใช้กันเองเขาโหลดแอปไปแล้วภายใต้รหัสของผมเขาซื้อกินซื้อใช้กันเองคุณดูดิใครบอกเศรษฐกิจไม่ดีเขาซื้อปั๊มลมเนี่ยคุณเห็นไหมเนี่ยผมได้ค่าคอมมิชชั่น7 บาทคุณเห็นยัง มันไปเรื่อยๆคุณดูดิ คุณเริ่มเห็นยัง แล้วรายได้เข้าเป็นนาทีนะครับ34 38 32 17 นาทีที่ผ่านมา8 นาทีที่ผ่านมามันเข้ามาเรื่อยๆแบบนี้นะครับหลายคนอาจจะถุย บาท2 บาททีละสตังค์มันจะไปรวยได้ยังไงไว้เท่าแก่มันจะรอดจากโควิดได้ไง อย่าเพิ่งคิดอะไรที่มันตื้นๆเดี๋ยวผมจะให้ดูผลลัพธ์ครับแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมผมถึงบอกว่าเนี่ย11 สตังค์อย่างเงี้ยเราจะไปรอดได้ไงวะเท่าแก่ในเมื่อตอนนี้ค่าใช้จ่ายที่บ้านเราเยอะมากค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์นี่ก็บัตรเครดิตผมยังจำได้เลยใครจำได้มั่งกดหัวเราะมันหน่อย คุณโฮมบอกรอดแล้วครับได้มาแล้ว 57,000 กว่าซึ่งเงิน 57,000 กว่านี้สามารถที่จะเอาไว้กินใช้ช่วงโควิดรอบ3อีก 3-4 เดือนข้างหน้านี้ได้สบายๆเพราะกว่าคนที่ติดโควิดรอบสงกรานต์นะครับกว่ามันจะจบไปผมบอกได้เลยนะครับอีก 2-3 เดือนจะจบหรือเปล่าโรงเรียนเลื่อนเปิดไปแล้วดูนะครับ30 สตังค์ดูนะครับดูนะครับ12 บาท14 บาท2 บาทคุณดูนะครับผมจะทำให้คุณดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นไอ้เงินบาทเล็กๆน้อยๆมันออกมาเป็นตัวนี้ครับ ดูนะครับ เห็นหรือยังครับ เฉพาะวันนี้ผมได้คอมมิชชั่นเข้ามาด้วยคนซื้อกินซื้อใช้กันเองโดยที่ผมไม่ได้ไปขายของใครเลยคนโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ไปใช้แล้วเขาเข้าไปซื้อกินซื้อใช้ในนี้กันเอง เพราะในนี้มันมีสินค้าราคาถูกอยู่เยอะแยะเป็นสินค้าที่ซื้อกินซื้อใช้เองแล้วได้เงิน cashback กลับคืนเห็นไหมครับจากบาท2บาทมันรวมเป็นยอดเท่านี้ครับ รายได้โดยประมาณเริ่มเห็นหรือยังครับ พอเคลียร์นะครับโอเคนะ get นะครับตรงกันทีนี้ดูครับผมจะพูดให้ฟังนี่คือสินค้าที่ผมบอกว่าอยู่ในแอปในส่วนของตัวนี้ Youpik ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ถูกไหมครับมีแอปพลิเคชันอยู่แล้วมีเซิร์ฟเวอร์แล้วมีรูปภาพแล้วมีระบบซึ่งในนี้นะครับเขามีรูปภาพสินค้าให้คุณเอาไปทำการตลาดไปทำการโพสต์ขายได้เลยหรือคุณโหลดแอปอยู่ในมือคุณแล้วหรือใครก็แล้วแต่โหลดแอปนี้ไปอยู่ในมือถือเขาแล้วเขาใช้รหัสคุณโหลดเพราะการโหลดแอปจะต้องมีคนบอกรหัสแนะนำของคุณด้วยไม่งั้นเขาจะโหลดไปไม่ได้ถ้าเขาโหลดเขาจะโหลดไม่สำเร็จเขาจะต้องโหลดผ่านรหัสใครสักคนเราเรียกรหัสนี้ว่ารหัส Affiliate เป็นรหัสประจำตัวเหมือนเถ้าแก่ก็จะมีรหัสของเถ้าแก่อยู่ ถ้าคุณได้เข้าดูหน้านี้คุณก็จะเห็นเนี่ยรหัสของเถ้าแก่ของผมเห็นไหมก็จะมีอยู่แต่ละคนจะมีรหัสของตัวเองอยู่เนี่ยรหัสคำเชิญของฉันแต่ละคนจะมีรหัสของตัวเองอยู่ซึ่งหมายความว่าวันนี้มีคนโหลดแอปโดยใช้รหัสเถ้าแก่ไปแล้ว 5,102 คนเขาโหลดไปแล้วเขาโหลดแอปไปทำสากกระเบืออะไรกันหลายคนสงสัย เขาโหลดไปเขาก็ไปดูครับว่ามีสินค้า อุปโภคบริโภคอะไรที่มันราคาถูกที่เขาจะต้องเอามาซื้อกินซื้อใช้ในชีวิตประจำวันเขาได้ถูกไหมครับเขาก็ซื้อในนี้มันถูกกว่าแล้วเขาก็ได้เงินคืนนี่คือตัวอย่างสินค้าที่ผมบอก ต่อมาครับคนที่เป็นแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์ที่ผมบอกคุณจำได้ไหมครับดูให้ดีผมมือลั่นไปโดนอะไรดูให้ดีครับสมมุติคุณเป็นแม่ค้าขายเครื่องสำอาง ผมไม่รู้หรอกคุณเป็นหรือเปล่าสมมุติเห็นหรือยังครับมีสินค้าเครื่องสำอางให้คุณนำไปขายใครเป็นเครื่องมือช่าง มีสินค้าเครื่องมือช่างให้คุณนำไปขายคุณขายเครื่องมือช่างตัวนี้ 1,820 บาทถ้าคุณนำรูปสินค้าตัวนี้ไปขายใน Marketplace ได้ในที่ต่างๆแล้วมีคนสั่งซื้อคุณทำการคีย์คำสั่งสั่งซื้อแทนให้เขาสินค้าตัวนี้ไปส่งถึงบ้านเขาระบบฟังชัดๆระบบของแอป Youpik จะทำการเก็บเงินปลายทางจากลูกค้าแล้วเอาเข้าค่าคอมมิชชั่น67 บาท 97 สตางค์มาเข้าบัญชีให้คุณหน้านี้เหมือนที่ผมได้แบบนี้เห็นหรือยังครับนี่ที่พวกเราขายของกันได้ทุกวันเนี่ย มันจะเข้ามาแบบนี้เห็นหรือยังครับ นะครับตอนนี้เข้าใจตรงกันตรงนี้แล้วนะครับว่ามันมีสินค้ามากมายให้เราเอาไปทำการตลาดไปทำการโปรโมทไปทำการโพสต์ขายได้นะครับโดยที่ถ้าเราเป็น Youpiker แล้วสมัครเป็นสมาชิกกับแอปเขาเรียบร้อยแล้วเราสามารถทำได้เลยแล้วมันเป็นยังไงครับเห็นภาพแล้วนะครับดู ทีนี้พอเข้าใจตรงนี้แล้วนะครับพอเข้าใจตรงนี้แล้ว พอเข้าใจตรงนี้เราก็ จะเห็นภาพและเอาปากกามาต่อเดี๋ยวเพื่อนงงนะครับ พอเราเห็นภาพตรงนี้เราจะรู้ทันทีเลยครับว่าอะไรเอ่ย สินค้า เราอยู่บ้าน ดูนะครับ ดูตามผมนะครับ เรานั่งอยู่บ้านเรา เรานั่งอยู่บ้านเราโดยโทรศัพท์มือถือของเราเครื่องเดียว หลังจากนั้นเราทำงานออนไลน์ครับโดยการที่เรารีโมทไปครับดูนะครับรีโมทไปนะครับ รีโมทไปที่ ในแอปของเราเปิดแอปของเราแล้วไปดึงสินค้าครับ ดูตามลูกศรผมนะครับคุณนั่งอยู่บ้านนะครับคุณนึกให้ดีนะครับนี่คือตัวคุณ ที่คุณกลัวไม่อยากจะออกไปไหนฉันอยากอยู่ใต้ถุนบ้านฉันอยู่ตาท้องนาฉันไม่อยากออกไปเจอผู้คนฉันกลัวโควิดฉันยังอยู่ที่บ้านฉันดูให้ดีนะครับ หลังจากนั้นครับคุณรีโมทออกมาครับแล้วคุณนำสินค้าตัวนี้ออกมาขายที่ Marketplace ต่างๆซึ่งพวกเราจะรู้กันดีตอนนี้คือ Marketplace Facebook หรือในที่ต่างๆที่คุณถนัดก็ได้หรือคุณจะยิง ad สินค้าขายออนไลน์ก็ได้แล้วแต่คุณถนัดที่คุณมีความรู้อยู่ตอนนี้ คุณสามารถนำรูปสินค้าที่ผมบอกจำได้ไหม นี่คือรูปสินค้าที่อยู่ในคลังนี้คุณสามารถนำรูปสินค้าตัวนี้เช่นสายไฟม้วนนี้ เอาไปไว้ใน Marketplace ได้ ในราคา 1,328 บาทถ้ามีใครสั่งซื้อแล้วเราสั่งซื้อสินค้าให้เขาส่งถึงบ้านเราจะได้ค่าคอมมิชชั่น49 บาทฟรีๆประเด็นคือดูวิธีการทำงาน process ของมันเป็นแบบนี้ขั้นตอนเป็นแบบนี้พอคุณสั่งเสร็จคุณเอาสายไฟทองแดงเมื่อกี้มาโพสต์ขายใน Marketplace จำได้ไหม อยู่ในนี้และม้วนสายไฟ ดูนะครับนี่คือม้วนสายไฟที่ผมบอกเมื่อกี้ เห็นยังครับ ลูกค้าก็อยู่บ้านเขา เขาไม่ได้อยู่บ้านคุณ ลูกค้าหัวโดอยู่ตรงนี้ นั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ นั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ อยากได้ของอยากได้สายไฟสมมุติ เขาก็เข้าลูดไปลูดมา เขาอยู่ใน Facebook ซึ่ง Facebook มันจะส่งหาไปหา Facebook Marketplace ด้วย เขาจะหลอนตัวเองเข้าไปหาใน Facebook Marketplace เพราะ Facebook Marketplace คือพื้นที่ตลาดขายสินค้าสำหรับคนเล่น Facebook ผมยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ คุณสังเกตเห็นยังว่าตัวคุณเองยังอยู่บ้านคุณเองอยู่เลยนี่คือบ้านของคุณ คุณตัวคุณนี่คือลูกค้าตัว C Customer คุณเห็นอะไรไหมครับ คุณยังไม่ได้ออกจากบ้านเลยคุณอยู่ในบ้านของคุณหลังจากนั้นทำยังไงต่อครับเมื่อลูกค้าเห็นแล้วอยากได้ เขาจะทักแชท เขาจะทักแชทมาหาคุณ แชทเข้ามาข้อความผมถามว่าข้อความมันทำให้คุณติดโควิดได้ไหมอ่ะ ไหนคุณลองวิเคราะห์ดูซิเขาทักแชทข้อความมาหาคุณเนี่ย คุณจะติดโควิดได้ไหม ถ้าติดโควิดได้ให้คุณปิดไลฟ์นี้นะจบไปเลยเลิกตัวใครตัวมันเข้าใจไหมครับแต่ถ้าคุณได้วิเคราะห์ด้วยมันสมองของเราเรียบร้อยแล้วว่าเฮ้ยลูกค้าทักแชทมาทาง Messenger เฮ้ยเราก็ไม่ได้ติดโควิดนี่หว่าเราก็ยังรอดอยู่แสดงว่ายังอยู่ในหัวข้อที่1 2 3อยู่ถูกไหมครับ ผ้าปิดจมูก ปิดจมูกที่ผมบอก2ครับมืออย่าไปจับอะไร3ครับกักตัว เก็บตัว มันยังอยู่ใน3ข้ออยู่นี่หว่าฉันยังไม่ได้ออกไปเจอผู้คนถูกไหมครับเราไม่ได้ติดไวรัสโควิดจากแชท Messenger หรือ Line My Shop หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราไปทำออนไลน์ในรูปแบบต่างๆเห็นภาพไหมครับผมอธิบายเห็นภาพไหมใครเข้าใจเห็นภาพพิมพ์คำว่าเห็นภาพมาเลยนะครับช่วยพิมพ์คำว่าเห็นภาพมา get นะครับเวลาเนี่ยสิ่งที่ผมสอนเนี่ยคุณสามารถเอาไปทำเป็นอาชีพได้เลยนะผมให้ความรู้สอนวิธีทำอาชีพออนไลน์แบบไม่สัมผัสตัวลูกค้าแบบไม่เกี่ยวเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกให้จบคุณจะ get ภาพเลยโดยที่คุณไม่ต้องออกจากบ้านแม้แต่ก้าวเดียว แค่คุณมีโทรศัพท์มือถือกับ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตที่บ้านจบแล้วคุณหาเงินได้ใต้ถุนบ้านแล้วแล้วมันจะตอบโจทย์คุณทั้งหมดเลยก็คือ3+1ที่ผมจะบอกวันนี้ หลังจากนั้นคุณดูนะครับ ทักแชทเสร็จเรียบร้อยลูกค้าบอกอยากได้ตกลงราคาโอเค confirm คุณทำหน้าที่อะไรครับ คุณทำหน้าที่ส่งคำสั่งครับ ไปอีกครั้งหนึ่งครับ คุณเป็นเจ้านาย ฟังผมไม่ผิดนะครับคุณเป็นเจ้านาย มันงานบ้าอะไรวะมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะเถ้าแก่ ทุกทีฉันขายของออนไลน์ฉันต้องแบกของไปเองโคตรลำบากเลยฉันเป็นลูกน้องฉันเป็นลูกจ้างลูกค้าฉันเป็นขี้ข้าลูกค้าฉันต้องแบกของไปส่งโคตรเหนื่อยโคตรหนักเลยแต่ฉันมาทำแอป Youpik ฉันเป็นเจ้านายดูนะครับคุณส่งคำสั่งซื้อไปเลยครับเฮ้ย Youpik ลูกค้าของฉันอยากได้ สายไฟ1ม้วนราคาเท่าไหร่วะ 1,328 บาทดูภาพสมมุตินะครับลูกค้าจะสั่งอะไรก็ได้แล้วแต่เอาที่เขาสบายใจเขาอยากจะกินอยากจะใช้อะไรก็เอาไปนะครับ เนี่ย 1,328 บาทนะครับฉันจะได้ค่าคอม49 บาท60 ตังค์ นายช่วยเอาสายไฟตัวเนี้ยไปส่งให้บ้านลูกค้าของฉันหน่อยที่อยู่จังหวัดอะไรก็ไม่รู้ในประเทศไทยนี้ สั่งเขาเฉยเว้ยเราอยู่บ้านเราสั่งแอปเฉยเลยให้แอปทำงานแทนเราแอปบอกว่า รับทราบครับผมไม่เถียงเลยผมไม่เถียงเลยไม่มีคำต่อล้อต่อเถียงไม่กินข้าวไม่เสียเงินเดือนอะไรเลยยอมรับคำสั่งจากเราสั่งไปอย่างเดียวเลยสั่งออกไป ทำตามฉันทำตามฉัน แอปบอกว่ารับทราบครับ แล้วแอปก็ทำหน้าที่จ่ายสินค้าออกไปครับรูปนั้น ไปส่งครับ จำได้ไหมรูปสินค้า สินค้าจริงๆอยู่ในคลัง สินค้าจริงๆอยู่ในคลัง ทำหน้าที่ ส่งไปหาบ้านลูกค้าครับ เกิดอะไรขึ้นครับสินค้าถึงมือลูกค้าลูกค้าจ่ายเงินปลายทาง ลูกค้าจ่ายเงินปลายทาง เงินปลายทางดูนะครับเงินปลายทางเข้าสิ่งใดครับเข้าสู่ระบบที่ผมบอกไง ระบบแอปพลิเคชันจะทำหน้าที่รับเงินที่ติดโควิดฟังผมให้ดีนะครับที่คุณกลัวขี้หดตดหายอยู่เนี่ยเขารับเงินที่คุณบอกว่ามันสกปรกเนี่ยมือเนี่ยไม่อยากจับเงินมันเปื้อนเงินคุณไปจับตรงไหนในเมื่อคุณอยู่บ้านคุณอยู่เนี่ยอย่างบ้านผมอยู่ตรงเนี้ยที่สกลนครเนี่ย คุณไปยุ่งอะไรกับเงินเขาไหม เงินมันสกปรกคุณบอกคุณไม่อยากจับคุณกลัวเชื้อโรคโควิดประเทศจีนเขาทำแบบนี้กันมานานแล้วงานออนไลน์อยู่บนแอปออนไลน์เขาไม่ต้องมาสัมผัสเงินเลยเขาเก็บตัวอยู่ในบ้านประเทศจีนเขาถึงได้ควบคุมโควิดได้รวดเร็วไงครับแต่ประเทศไทยเรายังออกมาจับเงินจับกระดาษเชื้อโรค ใครว่าเงินสะอาดเงินมีเชื้อโรค ที่คุณจับกันไปเรื่อยๆเคยเอากล้องส่องแล้วคุณจะเห็นตกใจ คุณกลัวไงคุณกลัวขี้หดตดหายไงไม่อยากจับเงินไง คุณก็ไม่ต้องจับแล้วเนี่ยคุณเห็นไหมหลังจากนั้นเงินถูกเก็บโดยเจ้าหน้าที่ปลายทางรับผิดชอบแทนคุณไปถือเงินสกปรกอันนั้นไปที่มีเชื้อโควิด ถูกไหมครับคุณไม่ได้ไปจับคนอื่นเขาจับคุณอาจจะด่าผมก็ได้เฮ้ยมึงเป็นยังไงทำไมมึงไปโยนบ้อยให้เขาไปจับเงินโควิดเราจะไปรู้ได้ไงในเมื่อชีวิตมันต้องดำเนินต่อไปไงผมกำลังพูดในสัจธรรมเป็นจริงใครด่ามากก็จะด่าผมแต่ถ้าคนเข้าใจความเป็นจริงของโลกเขาจะยอมรับสิ่งนี้ได้ว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมตามระบบ คุณเข้าใจยังปลาใหญ่กินปลาเล็กระบบก็จะไปต่อระบบเดี๋ยวผมจะมาบอกความลับระบบให้คุณฟังในวันพุธหน้า ถ้าใครพลาดวันพุธหน้าถ้าผมไม่ได้มีถ้าผมมีโอกาสผมจะมาคลายความลับให้ว่าตอนนี้ประเทศไทยเรากำลังจะเป็น ไม่อยากพูดคำนี้เลยนะครับผมรู้ความลับนี้อยู่เดี๋ยวว่าวันพุธหน้าเจอกันผมจะมาสอนอีกนะครับคุณจะเห็นภาพการค้าในประเทศไทยเลยว่าโอ้โหเถ้าแก่แม่งรู้ได้ไงวะเดี๋ยวพุธหน้าเจอกันต่อทีนี้วันนี้ผมเอาให้คุณรอดก่อนให้คุณฝึกทำออนไลน์ด้วยการทำ dropship ให้รอดแบบนี้ก่อนคุณจะได้เลิกเครียดว่าเฮ้ยฉันพอมีหนทางออกที่ฉันจะรอดแล้วหลังจากนั้นนะครับคุณก็ทำอะไรต่อครับ ระบบครับมันเก็บเงินเข้าไปในระบบให้คุณแล้วครับเงินปลายทางของลูกค้าที่เป็นเงินสกปรกเนี่ยที่คุณบอกติดเชื้อโรคกับกลัวเนี่ยเข้ามาสู่ในระบบครับเซิร์ฟเวอร์บอกว่าโอเค ฉันเก็บเงินลูกค้ามาได้เรียบร้อยแล้ว คอมมิชชั่นของคุณเท่าไหร่นะไหนดูซิ คอมมิชชั่นคุณเท่าไหร่เมื่อกี้ที่คุณขายได้อะ คอมมิชชั่นคุณได้46บาทเนี่ยคุณขายสายไฟม้วนนี้ได้ม้วนหนึ่ง46บาท60ตังค์46บาท60ตังค์มองเห็นไหม46บาท60ตังค์คุณเห็นไหมในคอมมิชชั่นเนี่ย ขายไฟม้วนหนึ่งได้40บาทได้49บาท60ตังค์ เงิน49บาท60ตังค์จากเซิร์ฟเวอร์ Youpik จะทำการโอนเข้าบัญชีของคุณนี่คือบัญชีธนาคารมองเห็นไหม Book Bank เงิน49บาท60สตังค์จะถูก transfer เข้าสู่บัญชีของคุณก็คือมันจะถูกโอนเข้าบัญชีของคุณ49บาท60สตังค์ เข้าบัญชีของคุณ จบกระบวนการขายสินค้าออนไลน์เรียบร้อย คุณดูจนถึงตรงนี้แล้ว ผมถามว่าคุณได้ก้าวขาออกจากบ้าน คุณได้เอามือไปจับแบงค์ไหม คุณได้ไปสัมผัสตัวคนส่งของไหม คุณได้ไปยุ่งกับสินค้าไหมคุณได้ไปไหนกับใครไหมหรือคุณอยู่ที่เดิมตาม3ข้อนี้ที่ผมบอกวิธีตัวรอดในช่วงโควิดรอบ3บวก1ดังนั้นนี่คือวิธีบวก1ที่ผมบอกคุณนั่นเองก็คือวิธี dropship